สงขลาสวัสดีค่ะ ไม่ได้เลยดอกไม้เต็มข้อแต่เสียงเบาว่าครูย้ายได้พือเราสงขลาสวัสดีค่ะ ให้สมกับที่รอคอยสักนิดขออนุญาตเอาออกสักนิดนะคะ ฟังหน่อยค่ะ พี่น้องคะเข้าว่าสงขลานี่ ถ้าอีเช็คการเมืองต้องเช็คที่ลานน้ำชา ลิซ่ามาสงขลาตั้งแต่แรกว่าเวียนลานน้ำชาเจ็ดลานแล้วพี่น้อง เขาแล้งเหมือนกันเพ่ว่าสงขลาหลอบนี้กินเยื่อไม่กินเบ็ด เพราะว่าไอ้เจ้าข้องเยื่อก็ทำท่าชักข้าวชักออกแล้ว ไอ้โมที่เขาฟากถือคันเบ็ดก็ทำท่าหน้าแห้งแล้วไม่โลอีเอาเทไข่แล้ว ไม่โลไม่ความว่าพลือแต่แล้งตรงกันเม็ดทั้งเจ็ดล้านพี่น้องหรือว่าหลอบนี้ปลาส่งค้าอีกินซ่อม เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ แล้วตลอดที่มีการห้าเสียงนายกอบจจังหวัดสงขลาต้องบอกแบบนี้ค่ะลิซ่าเองมีโอกาสมาที่อบจสงขลานี่มากว่าจังหวัดอื่นๆในภาคใต้ทุกครั้งที่มาก็จะมีความห่วงใย เป็นข้อความความความห่วงใยมาถึงรวมถึงข้อความที่ปรามาสเรา แต่พี่ที่ผ่านมาพี่น้องไม่เคย จะตอบกลับอะไรเลยฟังแล้วก็อยากข้อ วันนี้ขออนุญาตตอบกลับข้อความเล่านั้นบนเวทีนี้เป็นครั้งแรกค่ะ เขาบอกว่าสงขลาไม่ง่ายน้องเออ โซกับบ้านใหญ่ สงขลาไม่ง่ายน้องเออโซกับท่านการเมืองเก่า อยากจังเสียงว่าโซกับคนมีชื่อชั้นทางการเมือง ที่ผ่านมาฟังแล้วก็ยักข้อแล้วก็ยิ้มค่ะไม่ได้แรงอะไรแต่วันนี้อีบอกตรงนี้ดังๆว่าเราไม่เคยปฏิเสธว่าเรากำลังโซกับใคร เราไม่เคยปฏิเสธว่าเรากำลังโซกับบ้านใหญ่ เราไม่เคยปฏิเสธว่าเราโซกับฐานการเมืองเก่าแก่ มีแต่เขาเนี่ยพี่น้องที่ปฏิเสธปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน ไอเราไม่เคยปฏิเสธเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วค่ะ ส่วนไอที่บอกว่าโซกับคนมีชื่อชั้นทางการเมือง ก็อีบอกแบบนี้ ขออนุญาตไม่เห็นด้วย เพราะถ้าชื่อนั้นมีชั้นทางการเมืองจริง ป่านี้ต้องเปิดออกมาแล้วทำป้ายใหญ่โตติดโลโก้ที่หน้าออกแล้ว แต่วันนี้นี่ชื่อนั้นนี่ ไม่น่ามีชั้นอะไรเลยชื่อที่ว่าน่าจะมีช้ำมากกว่าน่าจะเป็นเชอที่ช้ำทางการเมืองมากว่าพี่น้องวันนี้เลยต้องยอบอยู่ข้างหลังไม่กล้าเปิดหน้าแบบนี้ อีกประเด็นหนึ่งที่บอกว่ามันยากน้องเออสนามนี้ ไม่เคยปฏิเสธความยากนี้ค่ะตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลและเป็นพรรคประชาชน ไม่เคยมีสนามไหนง่ายสำหรับโม่เราพี่น้องแต่เราก็ยืนยันค่ะที่จะทำหน้าที่ทำงานอย่างหนักขายความคิดกับพี่น้องประชาชนขยายคนที่คิดเหมือนเราออกไปให้มากที่สุด รูปธรรมมันชัดเจนที่สุดเมื่อการเลือกตั้งปีหกหกที่ผ่านมาอำเภอหาดใหญ่เกือบมีซ้อซ้อพรรคก้าวไกลเล่าแพ้ไปลอยหกสิบวาคะแนนพี่น้อง แล้วมันอีอยากเอาพลือจ้ะ มันอยากเล่าอ่ะแต่สำหรับเขาก็ไม่ง่ายเหมือนกันพี่น้องก็มั่นใจค่ะ ส่วนที่บอกว่าก็น่าสนใจและผักนี้ แต่ว่าไม่โหลมันนี่ทำเป็นไม้มันยังเด็กอยู่เลยมันไม่อยู่เลย คำพูดเล่านี้กันน้อมรับไหวค่ะและก็เข้าใจว่ามันมีคำถามแบบนี้ออกมาเพราะคนสงขลาผิดหวังกับนักการเมืองที่ไม่ซ่าไร มันเลยมีคำถามแบบนี้แต่อียืนยันอีกครั้งตรงนี้ว่าเราพรรคประชาชนกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ เราต้องการที่จะร่วมตัวกันและมีเจตจำนงอย่างชัดเจนคือเปลี่ยนประเทศนี้เปลี่ยนสังคมนี้ให้เป็นสังคมของเราทุกคนค่ะ วันนี้ความยากนั้นไม่ใช่อุปสรรคอะไรของเราเลยพี่น้อง และจะยืนยันอีกครั้งว่าพวกเราพรรคก้าวไกลซ้อซ้อจนเป็นพรรคประชาชนไม่ได้เป็นโลกล้านใครบานใหญ่ที่ไหนลิซ่าเองนามสกุล ก็ไม่ได้นามสกุลใหญ่ไรพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นใครแต่วันนี้ยืนอยู่ตรงนี้ไม่เคยขี้คลาดอะไรใครอีบานใหญ่นามสกุลไหนมาจากไหนก็ล่องแล่ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นบทพิสูจน์บทพิสูจน์หนึ่งว่าพี่น้องประชาชนพร้อมแล้วไหม พร้อมอีลุกขึ้นสู้พร้อมอีปลดพันธนาการ ที่เขาแล้งกันว่าสงขลามันพัฒนาไม่ได้ว่านี้ มันอยู่ที่พี่น้องแล้วค่ะวันนี้ว่าอีทำสิ่งนั้นด้วยตัวพี่น้องเองไหม และก็ยืนยันอีกครั้งว่าสัจจะวาจาที่เล่าให้ไหวกับประชาชนคือหลักประกันเดียวของโม่เราในท่านหนักการเมืองของพรรคประชาชนเราไม่มีทางทำลายสัจจะวาจานั้นแน่นอนค่ะ เราไม่มีทางทิ้งสัจจะวาจาที่ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วไปพลอยเป็นรัฐบาลกับเขาแบบไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีแน่นอน วันนี้เวทีปราศัยทางการเมืองพี่น้องมันต้องคุยกันหลากหลายมิติ ข้างหลังนี่มีคนที่อีแรงเรื่องงบประมาณอยู่แล้วมีคนอีแรงเรื่องนโยบายอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่ลิซ่าอยากอีสื่อสารกับพี่น้องคนสงขลาทางที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วที่แล่อยู่ที่บ้าน เราต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาวันนี้ว่าภูมิศาสตร์ทางการเมืองของจังหวัดสงขลาไม่เหมือนที่อื่น ที่ผ่านมาถ้ามีการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จังหวัดอื่นๆในภาคใต้ก็จะโซ่กัน ของผู้สมัคร ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหญ่บ้านแหลกเป็นคนที่ลงในนามอิสระในนามพรรคก็โซ่กันไม่ว่ากัน แต่จังหวัดสงขลาที่ผ่านมาตลอดยี่สิบปีเป็นการโซ่กันระหว่างคนที่อาสาเข้ามาทำงานการเมืองกับกลุ่มนักลงทุนทางการเมืองเสมอมา แล้วคนที่อาสาเข้ามาทำการเมืองก็ไม่เคยชนะกลุ่มนักลงทุนทางการเมืองนั้นเลย นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ได้พี่น้อง search Google ก็ได้นี่คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้กล่าวหาใครอบจ.จังหวัดสงขลาไม่เคยมีโอกาสไม่ไหมสำหรับผู้บริหารนาไหมได้เข้าไปบริหารงบประมาณสี่ปี หกพัน ว่าล้านไม่เคยค่ะ ดังนั้นวันนี้ภารกิจของคนสงขลา มากว่าจังหวัดอื่นๆไม่ใช่แค่เลือกผู้บริหารไม่ใช่แค่เลือกคนเข้าไปเป็นนายกอบจ.แต่ต้องทำพันพรือ ให้เรามีตัวแทนของประชาชนจริงๆเข้าไปบริหารงบประมาณสี่ปี หกพัน ว่าล้านค่ะ มันอยู่ที่พี่น้องทุกคนแล้วอย่าให้งบประมาณสี่ปี หกพัน ว่าล้านเวียนอยู่ในห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้น เบอร์นี้โลอยู่แล้วแล้วเลือกอบจ.นี่เล่ากำลังเลือกตั้งอบจ.ชื่อก็บอกอยู่อบจ.ไม่ใช่หจก.เพราะฉะนั้น เลือกนายกคนนี้เลือกคนที่เข้าไปบริหารแล้วให้ประชาชนได้กำไรมั่งเลย อย่าให้ลงอยู่ในอ่างงั้นนะ กี่ปีแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้ลิซ่าค่ะบ้านอยู่ปากยูนจังหวัดพัทลุง เลือกแทนไม่ได้ คนสงขลาที่นั่งตรงนี้ต้องทำด้วยตัวเองภารกิจของคนสงขลาแตกต่างจากจังหวัดอื่นๆวันนี้คุณต้องเลือกผู้บริหาร เข้าไปปลดล็อกพัฒนาการที่เขาสัมปทานมายาวนานให้ได้ พี่น้องที่นั่งตรงนี้ กาพี่นิลั่นกาคนละซ่องที่ก็ไม่นา เพราะฉะนั้นคนสงขลาที่ฟังอยู่ตอนนี้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนถึงเวลาแล้วค่ะที่พี่น้องประชาชนต้องลงทุนปล่อยให้เพื่อนเขาลงทุนกับอบจ.บ้านเล่ามามากแล้ว ถึงเวลาแล้วที่พี่น้องประชาชนต้องลงทุน ลงทุนลบมาเลือกนิรันดร์จินดานาคเป็นนายกอบจค่ะพี่น้อง แล้วย้ำกันอีกครั้ง ว่าเดิมพันในการเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ ไม่ใช่ชัยชนะของพรรคประชาชน เดิมพันการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่ชัยชนะของนิรันดร์จินดานาคแต่ชัยชนะครั้งนี้คือเดิมพันของชาวสงขลาทุกคนที่จะประกาศให้คนทั้งประเทศนี้รู้ว่าสงขลาไม่เอาแล้วกับสัมปทานการเมืองท้องถิ่น ตอบได้มือตอบได้ สุดท้ายนี้นะคะจริงจัง ไม่ใช่ว่าแล่ลบไปแล้วแล้วก็ลืมก่อนนี้ขึ้นเวทีแล้วหัวชาไปเดินลาดมาไล่ลาดพี่น้องมีคนโลจักเข้าว่าแล่งร้อยจังคืนนี้เอาไว้ได้แล่งออกที่วะ ไกอีบอกพี่น้องพันนีว่าถ้าเท่าแต่แรงมันก็ได้แลกออกปะปนนี้แหละพี่น้องต่อเช้าสักสองวันแลกคลิปอยู่วนๆไปมันก็ได้แลกออกถามวันแหละสักห้าวันหกวันก็ลืมแล้วแต่ถ้าพี่น้องอยากได้แรงออกจริงๆได้แรงออกแบบแท้ๆเลยเลือกนิรันดร์จินดานาคเป็นนายกอบจสงขลาค่ะ